น้ำ จะได้ไปอาบน้ำนี่คือ สวัสดีครับผมยุทธบายนะครับเช้าวันนี้ก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับที่จะไป ลดน้ำให้กับ พืชกระเทียมนะครับอุปกรณ์ก็ครบครับ วิทยุ มีดนะครับแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆอะไรก็ครบหมดนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันก็ได้เตรียมไว้แล้วครับนี่คือใช้สำหรับการ สูบน้ำขึ้นมานะครับปุ๋ยยาอะไรก็ครบหมดนะครับที่จะพ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่สวนกันเลย วันนี้เราจะไปให้น้ำนะครับผมให้น้ำ พืชกระเทียมที่ปลูกไว้นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของเกษตรกรสไตล์ยุทธบีบอยนะครับ ว้าว นี่คือสวนกระเทียมของผมนะครับที่ปลูกไว้ใกล้ถึงเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเหลืออีก1 เดือนครึ่งนะครับวันนี้เราจะให้น้ำข้างบนนะครับ ว้าว ตอนนี้เราจะลงไปที่แม่น้ำแตงนะครับผม เพื่อที่จะไปเปิดเครื่องสูบน้ำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาให้น้ำนะครับ โอ้ ชีวิตคนบนดอยครับ โอเคนะครับในเช้าวันนี้เราก็อยู่ที่สวนแล้วนะครับ กับเจ้าโคโบต้าตัวนี้นะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องตัวนี้ เพื่อที่จะดูดน้ำจากแม่น้ำแตงนะครับ เราขึ้นไปใช้การเกษตรข้างบนนะครับที่เรา ปลูกพืชไว้นะครับวันนี้
ขึ้นไปใช้
ขึ้นไปใช้ การเกษตรข้างบนนะครับนี่คือแม่น้ำแหล่งแม่น้ำนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทดูก่อนเนาะ
ว้าว
โอ้ยังไม่ติดอีก เอาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่ได้ครับพี่น้อง ขอพักเหนื่อยแป๊บนึงมีวิธีหนึ่ง คือถอดสายนะครับ ถอดสายนะครับ เพื่ออะไร เพื่อลบ แนว ถ่วน เพื่อลบแนวถ่วนนะครับ จะได้ เบาลงหน่อย จะได้เราจะได้หมุน แบบว่าไม่ต้องใช้แรงเยอะ เพราะถ้าสายสะพาย มันพันกันไว้ แรงที่เราต้องออกมันใช้เยอะพี่น้อง ถ้าช่วงเช้า ถ้าสตาร์ทไม่ติดจริงๆเราก็ต้องถอดสาย สะพานออกนะครับ แล้วก็ รออีกครั้ง โอ้ อีกนิดเดียวแล้วพี่น้อง ขึ้น เลื่อนอุ่นนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้ กว่า เจ้าเครื่องตัวนี้ จะสตาร์ทติด เราก็ใช้แรงพอสมควรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบใหม่อีกครั้งนึงนะ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเรา ต้องประกอบ สายสะพาย มานี่ ต้องประกอบสายสะพายนี่นะครับ โอเค โอเคครับขณะนี้เราก็อยู่ที่สวนพืชกระเทียมที่เราปลูกไว้แล้วนะครับเห็นไหมพี่น้อง ภาพบรรยากาศสวนกระเทียมของผมนะครับ นี่คือวิถีชีวิต อาชีพเกษตรกร สไตล์ยุทธบีบอยนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะครับ เราใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ หน้าที่ของเราคือจัดเวลาครับจัดเวลา ให้เวลาที่ โอเคกับพืชที่ ต้องการใช้น้ำ นะครับ ส่วนวันนี้เราจะให้เวลาเป็น15นาทีนะครับ เพราะเราเพิ่งให้ไป เมื่อวันก่อนนี้เองนะครับวันนี้เราก็จะ ให้ไปแค่15นาที จากนั้นวันนี้เราจะพ่นยาด้วยนะครับเราจะพ่นยา เพื่อกระเทียมของเรานั้น จะสวยนะครับจะสวยไม่เป็นโรค แล้วก็สามารถที่ขาย ได้ในราคาที่ดีนะครับ นี่คือวิถีชีวิต เกษตรกรครับอาชีพเกษตรกรสไตล์ยุทธบีบอยนะครับพี่น้อง ส่วนวันนี้เราจะพ่นยาด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเอา เครื่องพ่นยาก่อนนะครับเครื่องพ่นยาที่ จะมาพ่นยาสวน พืชกระเทียมของเราในวันนี้นะครับตอนนี้เราให้น้ำอยู่เดี๋ยวให้น้ำเสร็จเราก็จะทำการพ่นยานะครับจาก น้ำ ถังน้ำ200 ลิตรนะครับถังน้ำ200 ลิตรแต่ตอนนี้เราต้องเอา เครื่องพ่นยามานะครับตอนนี้ อุปกรณ์อะไรเราก็เอามาหมดแล้วนะครับขาดแค่เครื่องพ่นยา ยาอะไรแล้วก็ได้เตรียมมาหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปเอาเครื่องพ่นยากันนะพี่น้อง ด้วย รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราคันเมื่อกี้นะครับ ครับนี่คือ อาชีพเกษตรกรที่ มีความสุขนะครับ ถ้าใครที่ทำเกษตรกรแล้วเครียดนี่คือทำผิดวิธีนะครับ การทำเกษตรกรต้อง happy ครับต้อง happy ไม่ใช่ว่าเครียดอยู่หน้าบึ้งตลอดเวลานะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรา จะไปเอา เครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาเพื่อที่เราจะ พ่นยาในวันนี้เนาะ โอเคไปกันเลย นี่คือลูกหมาของผมนะครับที่ เลี้ยงไว้ให้เฝ้าบ้านนะครับให้เฝ้าบ้านเฝ้าไก่ เฝ้าทรัพย์สินของเจ้าของนะครับ หน้าที่หมาคือเฝ้าบ้านนะครับ นี่คือลูกชายของผมนะครับตัวโปรด โอเค พี่น้องตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็มาเอาเนี่ยครับเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้ เพื่อที่จะไปพ่นยานะครับจะไปพ่นยา ก่อนอื่นนะครับ อันนี้ผมเอากลับมาเพื่อที่จะ ล้างรถนะครับเอากลับมาเพื่อล้างรถแต่วันนี้เราต้องเอากลับ ไปที่สวนนะครับเพื่อที่จะไปใช้การเกษตรต่อ ถอกสายครับก่อนต้องถอกสายนี่ ว่าไงเจ้าหมาน้อย ว่าไงเจ้าหมาน้อยเฝ้าบ้านดีๆนะลูกพ่อ โอเค โอเคนะครับขณะนี้ก็ เราได้เก็บอุปกรณ์ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะยก เครื่องพ่นยานี้ขึ้นใส่รถแล้วนะครับพี่น้อง เราจะยกเครื่องพ่นยานี้ขึ้นใส่รถนะครับ โอเค เยี่ยม โอเคเราจะเปิดน้ำใสนะ และเราก็ต้อง เทยาตัวเก่านะครับที่เรา ใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับต้องเทออกนะครับเราจะใช้ซ้ำไม่ได้ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ายาตัวนี้อาจจะเสื่อมสภาพแล้ว จาก ยาดีเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นยาร้ายได้นะครับมันจะเปลี่ยน เคมีครับเมื่อเราผสมไว้นาน เราต้องเททิ้งนะครับ นี่คือยาที่เราเหลือไว้ เปลี่ยน นี่คืออาชีพเกษตรกร สไตล์ยุทธบีบอย
โอเคพี่น้อง ระหว่างที่เรา รอการเปลี่ยนน้ำนะครับเราก็ นอนเล่นๆนะครับพี่น้อง นอนเล่นๆนะครับนี่คือ อาชีพเกษตรกร สไตล์ยุทธบีบอยนะพี่น้อง รอเวลาที่จะ เปลี่ยนน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่าเราใช้ระบบสปริงเกอร์เนาะ เราไม่ต้องไปวุ่นวายและไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับเมื่อเราสูบน้ำจากแม่น้ำแตงขึ้นมาแล้ว เราหน้าที่เราก็แค่ ดูเวลาเนาะดูเวลา แล้วก็ เปลี่ยนน้ำนะครับรอเวลาเปลี่ยนน้ำนะครับ โอเคตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วเรามีวิทยุนะครับพี่น้อง เรามีวิทยุนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะสื่อสารกับ คนที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับว่าให้เปลี่ยนน้ำได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนั้นว่าผมจะใช้วิทยุตัวนี้ สื่อสารกับ คนอีกฝั่งหนึ่งว่าให้เปลี่ยนน้ำแล้วเขาจะได้ยินไหมครับนี่คืออาชีพเกษตรกร สไตล์ยุทธบีบอยนะครับโอเค พี่น้องเห็นไหมครับ ที่มี จุดดันๆคนนั้นคือน้องชายผมนะครับ เขาก็มีวิทยุสื่อสารหนึ่งเครื่องนะครับซึ่งเราจะสามารถ ติดต่อกันได้ครับเมื่อผมสื่อสารหาเขา ให้เปลี่ยนน้ำเขาจะลุกขึ้นทันทีนะครับพี่น้องคอยดูไว้นะครับ ไอ้น้องเปลี่ยนน้ำได้แล้วเปิด3แถวเปิด3แถว นี่ไงครับปฏิกิริยาเมื่อเรามีวิทยุสื่อสาร มันก็จะง่ายในการทำงานของเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องตะโกนเรียกนะครับเพราะว่าเรา สมัยนี้เรามีเทคโนโลยีเนาะ เราต้องรู้จักใช้นะครับรู้จักใช้ รู้จักประยุกต์ให้เป็นนะครับเราต้องรู้จักต่อยอดให้เป็นด้วยนะครับ โอเคโอเคเปลี่ยนเลยเปิด3แถวเปิด3แถว โอเคนะครับ นี่คือ อาชีพเกษตรกรสไตล์ ยุทธบีบอยเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอที่พี่น้องได้ดูไปแล้วนะครับ นี่คืออาชีพเกษตรกร สไตล์ยุทธบีบอยนะครับพี่น้องก็ได้เห็นถึงภาพบรรยากาศและวิถี การใช้ชีวิตของผมในสไตล์ ยุทธบีบอยในอาชีพ เกษตรกรนะครับพี่น้อง หากพี่น้องท่านใดที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดในโอกาสหน้าที่ผมจะทำคลิป ลง ในเรื่องของอาชีพเกษตรกรสไตล์ยุทธบีบอยต่อนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย